คนวันนี้มายมาเปิดประสบการณ์ชาร์จรถในปั๊มที่ มืดมาก
เลย
พูดตรงๆนะ คือตอนแรกเลี้ยวทางเข้ามาใช่ปะคือมายอะ search ป๊าป๊า search ให้ป๊าป๊า search บอกว่าเนี่ยที่สระบุรีมันมีที่ชาร์จเร็วมากๆเลยนะ 360 วัตต์เลยนะป๊าป๊าก็ search ให้บอกว่าหนูบอกเอาหรองั้นเราลองไปกันดูดีกว่า แล้วก็ปักจาก Google Map นะคะ แล้วก็มา แล้วตอนเห็นทางเข้าแบบเฮ้ยนี่เหรอ ตรงนี้เหรอ ใช่ที่นี่จริงๆเหรอ
ดูสิ ดูทางเข้าดิ
ดูหันไปทางดูปั๊มนู้นก็ได้
หันไปแล้วหันไปแล้ว
เนี่ย คือแบบว่าเราก็เลยแบบเฮ้ยใช่เหรอวะ แล้วก็เข้ามานะคะ แล้วก็อ๋ออยู่นี่ไง ก็เลยลองชาร์จดูนะคะ ซึ่งมันเป็น 360 กิโลวัตต์จริงๆ ทุกคน แล้วมันชาร์จเร็วมาก
แรงมาก
คือรถไม้อะรับสูงสุดได้แค่ที่ 115 กิโลวัตต์นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันได้สูงสุดถึง 360 เลย เราดูนี่ 10 นาที ชาร์จไปเนี่ย58%แล้ว ตอนแรกรถไม้ก่อนมาชาร์จนะคะ อยู่ที่ 34%คือตอนเนี้ย58%แล้วผ่านไปแค่ 10 นาที เดินไปเข้าห้องน้ำกลับมาเนี่ย
ยังเข้าเต็มอยู่นะ เข้าเต็ม115อยู่ปะ
ใช่ power 104ค่ะตอนนี้
เริ่มลดลงมาแล้วแต่เร็วมาก
ใช่ แต่เร็วมาก คือเดินไปเข้าห้องน้ำปุ๊บแล้วก็กลับมาแบตเท่านี้เลย คือแบบว่าโคตรเร็วอ่ะ เร็วกว่าชาร์จโทรศัพท์มือถืออีก คือแบรนด์เนี้ยไม่เคยเห็นเลยนะคะ เพิ่งเห็นวันนี้ครั้งแรก ตอนนี้เราอยู่กันที่สระบุรีเนาะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าใคร ไปต่างจังหวัดเงี้ยแล้วเห็นแบรนด์เนี้ยหมายว่าเข้าไปชาร์จก็ดีนะคะ แล้วก็ระบบเขาอะทำง่ายมากเลย คือมาถึงปุ๊บก็มาโหลดแอปที่หน้าเครื่องก็ได้ แล้วก็มา login เชื่อมบัตรแล้วก็ชาร์จได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่ต้องจองไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เพราะว่าดูสิ
เพราะคนไม่รู้จัก
ไม่มีคนเลย
แต่แรงมาก กิโลวัตต์ละ
โอ้ยไม่มีคนเลย
6 บาทเองนะ
เออใช่และที่สำคัญถูกมาก กิโลวัตต์ละแค่6 บาทเท่านั้น เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเนี่ยดูดิระหว่างเราคุยอะ ดูดิ
ขึ้นเป็นนาทีเลยอะ
คือแบบเร็วมาก ถ้าเกิดแบบเราชาร์จเสร็จปุ๊บเดี๋ยวโดนไปกี่บาทแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะคะ คือแบบว่าสุดยอดใครที่ใช้ใครใช้รถ EV เดินทางต่างจังหวัดอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ลองหายี่ห้อนี้ดูได้นะคะ Fast Track Fast Track นะคะทุกคน
วันชาร์จแอปวันชาร์จ
ใช่ เร็วมาก พูดจริง ๆ คือแบบว่า คือตกกระจายอะแต่แค่ว่าทางเข้าปั๊มคือไม่รู้นะว่าที่อื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่แค่ว่าแบบเราไม่เคยเจอปั๊มที่มี EV charger แล้วแบบปั๊มมืดแบบนี้นะคะ แล้วก็เลย <laughs> นั่นแหละ ก็เลยตอนแรกตกใจทางเข้านิดนึง แต่ตอนนี้โอเคมาก เพราะว่าชาร์จเร็วมาก แล้วเราจะอยู่ที่นี่กันอีก ดูทรงแล้วไม่น่าจะอีกนานอะแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะเต็ม100แล้วอะ
แค่ เอาแค่80%พอ
อ๋อ เราชาร์จแค่80เนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาขับต่างจังหวัดเราจะชาร์จถึงแค่80 ไม่ก็
ทุกคนได้ยินเสียงรถไหมตอนนี้เสียงรถดังมาก ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะชาร์จถึงแค่ 80% แล้วเราก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะ
เพราะว่าถ้าแบบรอถึง100อะจาก80ถึง100มันจะเป็นการถนอมแบตจะชาร์จช้ามาก
อ๋อ มันจะช้าๆ ไว้อย่างนั้นไว้ชาร์จที่บ้านดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ถ้าขับ <laughs> รถออกจากต่างจังหวัดก็ ใช้อย่าให้แบตต่ำเหลือกว่า20จาก20 ถึง80ก็พอนะครับ
ทุกคน ดูดิ63แล้วอะ
ไม่แต่เขางงอีกอันนึงคือเครื่องชาร์จเขาเงียบมาก
เออ ใช่มาฟังก่อน
ลองเดินไปใกล้ๆสิ ปกติมันจะได้ยินเสียงพัดลมนะ
ไม่มีเสียงเลยอะ
ระบายความร้อนอ่ะอันนี้คือเงียบกริบเลยอะ
ไม่มีเสียงเลยมีแต่เสียงรถถนนเนี่ยตอนเนี้ย
ที่ไม่มีเสียงเขาน่าจะคิดว่าเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เต็มแม็กของ360
360แน่เลย
เราใช้แค่100 เดียว
เหมือนแบบเออเนาะเหมือนพัดลมเขาก็เลยไม่ต้องปั่นแรง
ทำงานไม่หนัก
ทุกคนมันแบบชาร์จได้ดีจริงๆชาร์จได้เร็วมาก
แล้วเงียบกริบเลยอะ
คือแบบตื่นเต้นมากกับการที่เจอที่ชาร์จรถแล้วมันแบบเร็วขนาดนี้อ่ะอยากแนะนำมากเลยนะคะ อยากให้ดัง เพราะว่า ถูกด้วย แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดดังแล้วจะแพงขึ้นหรือเปล่านะ
6 บาท
<laughs> 6 บาทต่อกิโลอะปกติเราเคยไปชาร์จของที่อื่นก็ประมาณ 7.5 6.5 หรือ 7 นะคะ ประมาณนี้ ยังไงก็ เดี๋ยวเรามาบอกอีกทีตอนท้ายคลิปนะคะว่ามันได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนท้ายคลิป เดี๋ยวรอดูเลย ทุกคนตอนนี้นะคะ 79%แล้ว เราเสียค่าบริการไปนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 219.94 บาท 94 ก็คิดว่าถ้าเกิดขึ้นเป็น 80%ก็เพิ่มไปอีก 6 บาทไหม
ใช่
ก็ประมาณนั้นนะคะ ทุกคนก็ประมาณ
300
200 230อ่ะไม่เกิน
อ่า
230บาท
อ๋อผู้ผิดเออ230นี่ไงได้เด้งแล้วเด้งแล้ว
นี่ไง 223 บาทฮัลโหล
3 บาทโอ้โห
ไม่เกิน 225 บาทนะคะ 223.62 ค่าบริการในการชาร์จ 80% จาก 34% มา 80% นะคะสำหรับของไม้เนาะ
ใช้เวลากี่นาทีครับ
ใช้เวลาอยู่ที่ 23 นาทีนะคะ
กินข้าวยังไม่ทันอิ่มเลย
เร็วมากใช่ กินข้าวยังไม่ทันอิ่มก็คือบอกแล้วไงว่าไปเข้าห้องน้ำมาก็ 10 กว่านาทีแล้ว แล้วก็มายืนคุยกันเมื่อกี้นี้ ไม่กี่นาทีนะคะ ก็ชาร์จเต็ม 80 เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะคะ ใครที่แบบว่าสนใจอยากจะชาร์จที่ Fasttrack อะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเรากลัวว่าจะใช้แอปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวไม้ให้โจมาทำคลิปสอน เพราะไม้ก็ไม่ได้เป็นคนโหลดแอปเหมือนกัน
ไปแล้วครับ
แต่ว่ามันไม่ยากเลยทุกคนแล้วก็อยากให้ลองใช้กันดูนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่ายังไม่มีรถ EV และกำลังศึกษาเรื่องรถ EV อยู่กลัวเรื่องที่ชาร์จไมค์คิดว่าตอนนี้มันเปิดเยอะมากทุกคนหาง่ายขึ้นเยอะนะคะ ยังไงก็ลองดูกันนะคะ หรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับรถ EV ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้คันนี้ใช้มา 1 ปีแล้ว
นี่พันเรา 1 ปีแล้ว
วันนี้พอดีเลยวันนี้วันที่ 15 นะคะ ใช้มา1 ปีเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องน่ารักมากไม่งงแงไม่อะไรทั้งนั้น คือแบบใช้ได้ดีมากแล้วก็ประหยัดสุดๆ ดูสิ ชาร์จขนาดนี้ใช้เงินไปเท่านี้เองนะคะ ยังไงก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะว่าจะพาน้อง BYD M6 ไปเที่ยวที่ไหนอีก บ๊ายบาย